นี่มาบ่
ไม่ยังยายบ่มักบ่สีนี้นะ
เอาบ่มักมันมันโดนมัน แต่ว่าเขาบ่มักนำเนาะ
สีมันบ่ค่อยเข้ม
เออสีบ่เข้มเอาตำมื้อนี้เอาอันนี้มาตำก็เลยสีดอนไป
เครือเครือนี้สีสีจะไม่เข้มนะครับ เวลาทอออกมาก็จะ ก็จะเป็นออกทางพาสเทล
เป็นสีตะกวาเนาะ
อ่า ผมว่างามไหม
ฮะ
ผมว่างาม
ให้ตำบ่ให้ตำมาเนาะคันตำเอาสีหยังมาตำเขาขึ้นให้เนาะ นี่บอกมาตำไปรถ โอ้ เอาอันถ่ายให้แกเบิ่งแด้ว่าให้ตาเห็นเบิ่งแด้เนาะ เบิ่งอี